สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญครับ
การนมัสการที่แท้จริงคืออะไร การนมัสการด้วยจิตวิญญาณแปลว่าอะไร การนมัสการด้วยความจริงแปลว่าอะไร พระคัมภีร์บอกนะครับว่าคนที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง จิตวิญญาณแปลว่าอะไรครับจิตวิญญาณนั้นหมายถึงการมีส่วนร่วมกับพระเจ้าในระดับลึก พี่น้องครับพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมานะครับประกอบไปด้วย3ส่วนก็คือร่างกาย physical นะครับจิตใจ mind นะครับแล้วก็จิตวิญญาณคือ spirit หรือ soul นั้นตรงนี้เองทำให้เรารู้ว่าการนมัสการพระเจ้าพระเจ้าสร้าง soul หรือพระเจ้าสร้าง spirit ของมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยครับไม่ถูกจำกัดด้วยรูปร่างของเรานะครับถ้าถามว่าจิตวิญญาณของเราอยู่ที่ไหน เราไม่สามารถชี้ได้ครับว่าจิตวิญญาณของเราอยู่ที่ไหน แต่ว่าเรารู้ว่ามีเพราะอะไรครับเพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่ามีและเมื่อพระเจ้าระบายลมปราณนะครับ มนุษย์ก็มีชีวิตขึ้นมานั่นหมายความว่าวิญญาณของพระเจ้านะครับพระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยนะได้ถูกแบ่งส่วนออกมา เข้าไปอยู่ในมนุษย์แล้ว สองส่วนนี้นะครับเชื่อมกันครับเชื่อมกันฉะนั้น จิตวิญญาณนั้นมีคำนิยามสั้นๆว่าเป็นส่วนที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาให้ติดต่อกับพระองค์ครับ ให้สามารถเชื่อมกับพระองค์ได้ให้สามารถติดสนิทกับพระองค์ได้ นะครับถ้าใครก็ตามที่เอาวิญญาณของเขาเนี่ยไปเชื่อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆอื่นๆที่ไม่ใช่พระเจ้าไม่ว่าจะเป็นรูปเคารพไม่ว่าจะเป็นผีไม่ว่าวิญญาณชั่วไม่ว่าจะมารซาตานจิตวิญญาณเขาเนี่ยถูก abuse หมายความว่าคือถูกใช้ ผิดวิธีผิดประเภทพระเจ้าต้องการสร้างจิตวิญญาณมนุษย์ขึ้นมาเพื่อที่จะติดต่อกับพระเจ้า เท่านั้น แต่มนุษย์นั้นได้หันกลับ พลิกกลับ คว่ำ และตกมาในความบาปจิตวิญญาณของเขานั้นจึงต้องการการเชื่อมต่อกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อเราทั้งหลายได้รับความรอดจากพระเจ้าแล้วพี่น้องครับเราได้รับการเชื่อมกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งจิตวิญญาณของเรานั้นมีไว้เพื่อที่จะนมัสการพระเจ้าผู้เที่ยงแท้ ฉะนั้นการนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณ มีความหมายเพิ่มเติมอีกนะครับก็คือในระดับลึก จิตวิญญาณของเรานั้นจะได้รับการเติมเต็มครับ เราจะรับการเติมเต็มจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะรับการเติมเต็มจากการที่เราอธิษฐานสารภาพบาปส่วนตัว เราจะได้รับการเติมเต็มด้วยสันติสุขที่มาจากพระเจ้าคือการคืนดีกับพระเจ้าเมื่อเราไม่มีบาปแล้วบาปของเราถูกยกแล้ว นั่นคือระดับลึกฝ่ายจิตวิญญาณ การมีส่วนร่วมกับพระเจ้านะครับนอกจากนั้นแล้วในพระคัมภีร์ได้มียืนยันว่าเวลาที่นมัสการพระเจ้าในพระวิหารนะครับก็เป็นต้นแบบของการนมัสการพระเจ้าถวายบูชา แปลว่าอะไรครับแปลว่าเมื่อคนคนหนึ่งนั้นได้เข้ามาในพระวิหารของพระเจ้าเขาได้สารภาพบาปเรียบร้อยแล้ว อันดับต่อไปที่เขาทำ step ต่อไปขั้นตอนต่อไปที่ทำก็คือต้องถวายตัว นะครับเหมือนกับลูกแกะที่ได้ถูกถวายอยู่บนแท่นบูชาเพื่อเป็นเครื่องนมัสการพระเจ้าเพื่อเป็นเครื่องเคารพสักการะบูชาต่อพระเจ้า พระคัมภีร์ในพระธรรมโรมอัครทูตเปาโลเรียกร้องว่าให้เราถวายตัวเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอยู่ เครื่องบูชาที่มีชีวิตอยู่นั้นมีความหมายว่าไม่ได้เครื่องบูชาเหมือนกับแพะกับแกะกับวัวที่เขาต้องฆ่าแล้วตายแล้วต้องวางอยู่นั้นแต่ พระเจ้าต้องการให้เราทั้งหลายถวายตัวเป็นอยู่ณเวลานี้ครับเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอยู่อันบริสุทธิ์ซึ่งเป็นการนมัสการด้วยจิตวิญญาณครับตรงนี้เองมันเป็นความลึกซึ้งว่าทุกครั้งเมื่อเราอธิษฐานสารภาพบาปส่วนตัวในใจแล้วพี่น้องครับเราต้องบวกบวกนะครับบวกบวกนี้คือว่าเราจะต้องไปสู่การถวายตัวครับถวายตัวเป็นเครื่องบูชาให้พระเจ้าใช้ถวายตัวเพื่อให้พระเจ้าชำระให้บริสุทธิ์ถวายตัวเพื่อที่จะในอนาคตนั้นเราจะมอบตัวเองให้อยู่ในการทรงนำของพระเจ้า นั่นครับคือการถวายตัวและด้วยเหตุนี้เองทำให้เรารู้ว่า เมื่อเราเข้ามานมัสการพระเจ้าพี่น้องครับการนมัสการพระเจ้านั้นเปิดไว้นะครับสำหรับผู้ที่รับความรอดผู้ที่เป็นลูกของพระเจ้า ตรงนี้เองทำให้เราต้องเข้าใจนะครับว่าการนมัสการพระเจ้าที่ถูกต้องนั้นจะต้องนมัสการพระเจ้าด้วยเราซึ่งรับความรอดมีชีวิตนิรันดร์แล้วและด้วยที่พระเจ้าต้องการให้เราเป็นครับ ให้เราเป็น บริสุทธิ์ ถวายเกียรติพระเจ้า อุทิศตัวให้กับพระองค์ นี่คือการนมัสการด้วยจิตวิญญาณ แล้วการนมัสการด้วยความจริงคืออะไรครับ พระคัมภีร์ได้กล่าวอย่างนี้ครับว่าพระเยซูนั้นพระองค์บอกว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต การนมัสการพระเจ้าแท้ที่ถูกต้องจะเกิดขึ้นได้ก็คือการนมัสการพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ครับ ผ่านทางพระเยซูคริสต์จะไม่มีใครสามารถนมัสการพระเจ้าได้โดยไม่ผ่านทางพระเยซูคริสต์ นะครับและในพระคัมภีร์ก็ยังมีการยืนยันว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นความจริง พระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริงพระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นความจริงพระคัมภีร์บอกว่า พระวจนะของพระองค์ก็เป็นความจริงด้วยเพราะฉะนั้นการนมัสการพระเจ้าด้วยความจริงก็คือการนมัสการพระเจ้าด้วยพระวจนะของพระองค์ การใช้พระวจนะของพระเจ้าในการนมัสการพระองค์นั้นทำให้เราไม่ผิดเพี้ยน การใช้พระวจนะของพระเจ้าอย่างถูกต้องเพื่อจะนมัสการพระองค์นั้นทำให้ เรามีพระเจ้าองค์เดียวกันครับ เป็นความเชื่อที่ผิดความเชื่อที่เป็นความเชื่อเทียมเท็จ นั่นหมายความว่าเรา ไม่ได้นมัสการพระเจ้าองค์เดียวกันนะครับ และนี่คือการนมัสการแบบพลาดเป้าครับก็คือการนมัสการที่ผิด และถือว่าเป็นความบาป ฉะนั้นเองตรงนี้ทำให้เราต้องเข้าใจนะครับว่าการนมัสการพระเจ้าที่ถูกต้องคืออะไรต้องนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณ คือการมีความสัมพันธ์ระดับลึกกับพระเจ้าในระดับจิตวิญญาณและการถวายตัวอุทิศเป็นเครื่องบูชาความจริงคือต้องผ่านพระเยซูและผ่านทางพระวจนะของพระเจ้า กษัตริย์ดาวิดครับ ท่านเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในการนมัสการพระเจ้าด้วยความร้อนรนพระธรรมสดุดี ในการนมัสการพระเจ้าดาวิดนั้นเต็มไปด้วยอารมณ์และความจริงใจ หลายหลายคนนะครับก็อธิบายความว่าการนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงแปลว่าความจริงใจ นะครับแม้ว่าเขาจะมีข้อบกพร่องแต่จิตใจดาวิดเนี่ยยกย่องสรรเสริญแสวงหาพระเจ้าอย่างแท้จริงครับและเขาแสวงหาพระเจ้าผ่านทางการสารภาพบาป เขาแสวงหาพระเจ้าโดยที่เขารู้สึกว่าฐานะภาพของเขาเนี่ยไม่สมควรที่จะมานมัสการพระเจ้าเลยถ้าพระเจ้าไม่โปรด ถ้าพระเจ้าไม่มีพระคุณเขาจะนมัสการพระเจ้าไม่ได้ พี่น้องครับเราเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สมควรที่จะมานั่งอยู่ที่นี่นมัสการพระเจ้าเลยเพราะว่าพระเจ้าของเราบริสุทธิ์บริสุทธิ์และบริสุทธิ์ เราเป็นผู้เป็นคนบาป ต้องขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรานะครับขอบคุณพระเจ้าที่พระโลหิตของพระเยซูชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมจากความผิดความบาปทั้งหลาย และนะครับคือสิทธิพิเศษที่ลูกของพระเจ้าเท่านั้นจะได้รับเมื่อเรานมัสการพระเจ้าการนมัสการพระเจ้าของเรานั้นเสียงร้องเพลงนะครับสรรเสริญพระเจ้าก็ดีหรือแม้กระทั่งคำอธิษฐานที่เราทูลต่อพระเจ้าดีจะขึ้นถึงบัลลังก์ของพระเจ้าได้นะครับเราต้องบริสุทธิ์ครับเพราะพระเจ้าของเรานั้นบริสุทธิ์จะไม่มีสิ่งใดขวางกั้นเลยเมื่อ พระเจ้าได้ยกโทษความผิดบาปของเราแล้วเมื่อรับการชำระแล้วเราบริสุทธิ์ การสื่อสารจะเกิดขึ้นสองทางทันทีครับ พี่น้องครับทุกวันนี้เนี่ยเรากลับบ้านหลังจากนมัสการพระเจ้า ถ้าถามว่าวันนี้พระเจ้าตรัสอะไรกับคุณ ตรัสอะไรกับผมตรัสอะไรกับคุณและผม ท่านตอบได้ไหมครับ หลังจากกลับไปแล้วเนี่ย แสดงว่าถ้าตอบได้หมายความว่าเรามีการสื่อสารกับพระเจ้า พระเจ้า พูดกับเราเราสรรเสริญพระเจ้าเราพูดกับพระเจ้านี่คือการสื่อสารนี่คือการนมัสการพระเจ้า เพราะฉะนั้นลักษณะของการนมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริงนั้นประการแรกครับเราต้องถ่อมใจครับ จิตใจที่ถ่อม หญิงชาวสมาเรียคนนี้นะครับแสดงความถ่อมใจในการยอมรับความต้องการของเธอยอมรับความบกพร่องของเธอและต้องการจะมีส่วนร่วมกับพระเยซูแม้ว่าจะมีบรรทัดฐานทางสังคมแตกต่างกัน ก็ตาม ฉะนั้นพี่น้องครับจิตใจที่ถ่อมนั้น เป็นสิ่งแรกเป็นประการแรกของการนมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริงจะเกิดขึ้นได้ด้วยการถ่อมใจการถ่อมใจนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการยอมรับว่าเขาเป็นคนบาป และการยอมรับว่าเขาเป็นคนบาปนั้นก็เป็น ตัวต้นจุดเริ่มต้นของการสารภาพบาป และการสารภาพบาปก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะได้รับการยกโทษบาปและมีชีวิตที่บริสุทธิ์ครับมันจะเป็นขั้นตอนอย่างนี้ไปแต่ต้องเริ่มต้นที่ไหนครับที่จิตใจที่ถ่อมลง ใน ลูกาบทที่18ข้อ9ถึง14นั้นได้พูดถึงอุปมาที่พระเยซูสอนเกี่ยวกับเรื่องของฟาริสีและคนเก็บภาษี แสดงให้เห็นถึงวิธีการที่หยิ่งผยองนะครับ ของพวกฟาริสี และแสดงให้เห็นถึงอีกข้างหนึ่งตรงข้ามเลยก็คืออะไรครับก็คือความถ่อมตัวของพวกคนเก็บภาษีที่เขารู้ว่าเขาเป็นคนบาปครับ และด้วยเองนี่ครับทำให้เรารู้ว่าจิตใจที่ถ่อมนั้นจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่นมัสการพระเจ้าที่เรียกว่าผู้นมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริงหรือ true worshipper นั่นเอง ประการที่สองครับ ลักษณะของผู้ที่นมัสการอย่างแท้จริงนั้นก็คือเขามีความปรารถนา ภาษาอังกฤษใช้ว่า desire นะครับก็คือความปรารถนาแรงกล้าเพื่อที่จะอยากจะมีความสัมพันธ์ พี่น้องครับอย่าลืมนะครับว่าคริสเตียนนั้น ทั่วๆไปก็เป็นศาสนาแหละครับแต่สิ่งที่คริสเตียนนั้นเป็นแก่นแท้ก็คือคริสเตียนเราเน้นเรื่องความสัมพันธ์ของพระผู้สร้างกับเราทั้งหลายผู้ถูกสร้าง เราทั้งหลายที่เป็นลูกของพระเจ้าเราเรียกพระเจ้าว่าเป็นพระบิดาเราอธิษฐานข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์เรามีความสัมพันธ์กับคุณพ่อบนสวรรค์นี้มากน้อยแค่ไหนครับ ลักษณะของผู้นมัสการที่แท้จริงนั้นนอกจากเขาจะมีจิตใจที่ถ่อมแล้วเขายังต้องการที่จะมีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับพระผู้สร้างเขา ความสัมพันธ์นี่แหละครับเป็นความสัมพันธ์ที่หลายๆคนโหยหาเพราะอะไรครับเพราะว่าความสัมพันธ์เหล่านั้นเนี่ยครับเราอยากจะได้แต่ถามว่าเราทำไมไม่ได้เพราะว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในความสัมพันธ์ก็คือเวลาครับ เวลาเนี่ย สมมุติว่าเราบอกว่าเรา มีความสัมพันธ์ที่ดีลึกซึ้งกับคู่สมรสของเรากับลูกของเรากับคุณพ่อคุณแม่ของเราถามว่าเรามีเวลากับท่านมากแค่ไหนครับเพราะว่าเวลาที่มีคุณภาพแปลตามความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพเช่นเดียวกัน ฉะนั้นพี่น้องครับเมื่อเราต้อง มีความปรารถนาอยากจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับท่านต้องจ่ายราคาเราต้องลงทุนครับลงทุนอะไรครับเวลา เราต้องมีเวลาที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าเราต้องมีเวลาที่จะเข้าหาพระเจ้าเราต้องมีเวลาที่จะนมัสการพระเจ้าเราต้องมีเวลาที่จะพูดคุยกับพระเจ้า อย่าลืมครับพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เราสามารถประจักษ์ แจ้งกับการทรงพระชนอยู่และฤทธิเดชของพระองค์ได้ตลอดเวลา แต่สิ่งที่สำคัญคือว่าเรามักจะไม่มีเวลา ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ในการที่จะถามพระเจ้าขอคำแนะนำจากพระเจ้าก่อนที่เราจะตัดสินใจ นั่นคือสิ่งที่ท้าทาย ชีวิตของผู้นมัสการพระเจ้า ผู้หญิง ชาวซามาเรียคนนี้นะครับ มุ่งเน้นการนมัสการพระเจ้าแบบกายภาพ แต่พระเยซูชี้นำเธอไปสู่สาระที่สำคัญของการนมัสการพระเจ้าที่แท้จริง ผมอยากยกตัวอย่างครับ มารีกับมาธา มารีที่บ้านเบธานีพี่น้องคงจำได้นะครับ ท่านเป็นมารีผู้เลือกที่จะนั่งที่พระบาทของพระเยซูและฟังพระองค์ โดยให้ความสำคัญ ของความสัมพันธ์มากกว่า หน้าที่ ความรับผิดชอบ และพระเยซูก็บอกกับ มารีบอกว่าเขาได้ ฉวยสิ่งที่ดีที่สุด ไว้แล้ว ท้าทายมากนะครับพี่น้องครับ หลายครั้งทีเดียวเราคิดว่าเรารับใช้พระเจ้าทำงานอะไรเพื่อพระเจ้า จะทำให้พระองค์รักเรามากขึ้น โปรดเรามากขึ้น แต่แท้จริงแล้วพระเจ้าต้องการให้เราใช้เวลากับพระองค์ฟังพระองค์พูดคุยกับพระองค์มีความสัมพันธ์กับพระองค์ต่างหาก
ครับจบไปแล้วนะครับวันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
เป็นเวลาที่มีค่า วันต่อวันกับพระเยซู ผู้ที่ข้ารักและเชิดชู ได้ใกล้ชิดและอธิษฐาน นมัสการพระองค์ เติมใจเต็มล้นด้วยพระคำ วันต่อวัน กับพระเยซูจิตใจรับการฟื้นฟู รับการเปลี่ยนแปลง เติบโตขึ้นในพระองค์ วันต่อวัน ทำตามพระทัยอยู่เพื่อรับใช้พระองค์ ให้ทุกสิ่งที่ข้าทำถวายพระเกียรติ เป็นเวลาที่มีค่า วันต่อวันกับพระเยซู ผู้ที่ข้ารักและเชิดชู ได้ใกล้ชิดและอธิษฐาน นมัสการพระองค์ เติมใจเต็มล้นด้วยพระคำ วันต่อวัน กับพระเยซูจิตใจรับการฟื้นฟู รับการเปลี่ยนแปลง เติบโตขึ้นในพระองค์ วันต่อวัน ทำตามพระทัยอยู่เพื่อรับใช้พระองค์ ให้ทุกสิ่งที่ข้าทำถวายพระเกียรติ วันต่อวัน กับพระเยซูจิตใจรับการฟื้นฟูรับการเปลี่ยนแปลง เติบโตขึ้นในพระองค์ วันต่อวัน ทำตามพระทัยอยู่เพื่อรับใช้พระองค์ ให้ทุกสิ่งที่ข้าทำถวายพระเกียรติ วันเวลาที่เหลืออยู่ ขออยู่เพื่อพระองค์ วันต่อวัน กับพระเยซู วันเวลาที่เหลืออยู่ ขออยู่เพื่อพระองค์ วันต่อวัน กับพระเยซู